สวัสดีครับ ผมต้อมจากเพจ diy Simulator Button Box นะครับ หรือชื่อย่อ DSB เดี๋ยวนะ ผมขอปรับเวิร์นมุมกล้องแป๊บหนึ่งโอเค ตอนนี้เราจะมา แนะนำการใช้ในส่วนของตัวเบรกมือของทางเพจนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือ ทู in วัน ก็คือจะมีสามารถเป็นทั้งดิจิตอลและอนาล็อกได้ ก็คือทั้งตามแรงดึงและดึงแล้วก็ปุ่มกดนะครับ ก่อนอื่นเลยต่อสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ เข้ากับคอมพิวเตอร์ของท่านได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ในส่วนของ Search ครับ พิมพ์เลยครับ Control Panel ครับ เข้าไปใน Control Panel นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปในส่วนของ Device and Printer นะครับ เสร็จแล้วจะมีคำว่า ยู เอส บี Joystick ขึ้นมาให้เรานะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาครับ Change Controller Setting ครับ ก็จะมีในส่วนของ กล่องเด้งขึ้นมาจะเขียนว่า Joystick นะครับ ยู เอส บี Joystick กด Property นะครับ จะเห็นอ่ะ เสร็จแล้วตอนเราดึงจะเห็นได้ว่าตอนนี้ถ้าเรายังไม่กดปุ่มแดงนะครับ จะมีปุ่ม button หมายเลขสามขึ้นก็คือตัวนี้จะเป็นดิจิตอลแล้ว เล่นเกมไหนที่ไม่รองรับตามแรงดึงเราใช้เป็นแบบดึงปุ๊บการปุ่มสามนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเป็น เอ่อตามแรงดึงกดปุ่มให้ไฟติดนะครับ จะเห็นได้ว่า Z rotation จะมีการขยับนะครับ แต่เบื้องต้นมันจะยังไม่เต็มนะฮะ เราต้องทำการ calibrate หนึ่งรอบนะครับ ก็มาที่ในส่วนของ setting นะครับ เสร็จแล้วไปที่ calibration calibrate นะครับ เสร็จแล้วมาที่ในส่วนของ next ครับ next ครับ แล้วก็ในส่วนของนี้ก็ next ไปอีก next ไปจนถึงในส่วนของ Z rotation ที่เราต้องการ config นะครับ ถึงหน้านี้นะครับ ดึงไปสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับ หลังจากนั้นครับ กด next ครับ กด finish ครับ จะเห็นได้ว่าหน้าตาในส่วนของตัวนี้ ในส่วนของ Z rotation จะเริ่มที่ศูนย์ละ ตอนเราใช้งานจะค่อยๆขึ้นตามแรงดึงของเราจนสุดนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ขึ้นตามแรงดึงจนสุดนะครับอลองเทสปิดปุ่มดู กลายเป็นเลขสามกลายปุ่มสามนะครับ กดไฟขึ้นกลายเป็นตามแรงดึง อันนี้เราก็ไปใช้กับเกมได้เลย โอเคครับ ถ้าเบื้องต้น มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานอะไรก็ทักมาในเพจได้ครับ ในส่วนของเพจ diy Simulator Button Box นะครับ ตามโลโก้ด้าน ด้านนี้เลยด้านขวามือเดี๋ยวผมขยายใหญ่ ๆ ให้ดู โอเค นี่นะครับ เพจนี้เลย diy Simulator Button Box ครับ ตรงนี้ใหญ่ ๆ เลย โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ